โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้อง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  KongDoIT นะครับ
เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก part ที่แล้วเลย part ที่แล้วเนี่ย ก็เป็นของรางวัลรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมครับ รอบนี้ก็เป็นรอบ หกสิบสี่ ทีม ก็คือถ้าเกิดผ่านเข้าเข้ารอบแรกมาเนี่ย ก็จะได้ชุดนี้มานั่นเอง ก็คือเป็นชุดว่ายน้ำเบลครับ สุดเซ็กซี่ของเรา นี่ โอ้โห คิดดู เปลี่ยนลุคจากผีสาวนักศึกษาสุดโหดและน่ากลัวเป็นสาว ชุดว่ายน้ำสุดสุดเซ็กซี่นะครับ หวานเลยหวานทั้งชุดเลย ชมพูทั้งชุดเลย นี่น่าน่าน่าจะเปลี่ยนคัตเตอร์เป็นสีชมพูด้วยด้วยนี่จริงๆ จะได้คุมโทนไปเลย มา อ่า ในส่วนของ perk นะครับที่ผมจะเอาไปก็ นี่ครับ perk ป้องกันอัตโนมัติ อ่า perk เนี่ย จากที่ ไปเล่นมานะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าเราโดน damage ไปเนี่ย จากเอ่อสายสิญจน์น้ำมนต์ หรือว่าประคำเนี่ย มันเก็บ stack นะครับ แล้วพอเก็บได้ครบสอง stack เนี่ย แล้วเราโดนโจมตีอีกทีนึงอ่ะ มันจะเกิดโรคขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งผมก็เอาไป combo กับ perk นี้ครับ perk Counter of Flame ก็ เมื่อเราอยู่ทางคงกระพันนะ เราก็สามารถสะท้อน damage ใส่ sur ที่โจมตีมาได้ สิบ หน่วย เอาไป combo กันครับ มา จากที่ผมเคยพูดเอาไว้นะว่า เดี๋ยวจะลอง combo ให้ดูก็ตามนี้เลยนะครับ มาด่านวัดร้าง วิ่งเหี้ยอะไรแถวนี้นะเฮ้ยรถอะ
A few moments later.
นี่ไง มีมีไอเนี่ยลงท่าซูเปอร์ฮีโร่ วน อ่ะ สองแผลเลยแล้วกัน สาม สี่ พังตู้สี่รอบอะ ช้าไปเพื่อน ตาย นี่นะครับนี่ชุดก็จะเป็น โอเคกูจะได้พูดไหมเนี่ย นี่ครับสองครับ อ่ามุดมุด นี่นะทนทานแตกแล้ว ปิดประตู อันนี้เนี่ยเป็น perk ชุดที่ผมจัดมาเนี่ยมันเป็น perk แบบ เอาไว้แบบเน้นเน้นเคาน์เตอร์เวลาเซอร์โจมตีมานะจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแปะยันใช่ไหมนั่นไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นผีเบลอะถ้าเกิดจะไล่ให้โหดจริงๆผมผม แนะนำเป็น ทนไอ้เนี่ยดีกว่าไอ้โล่ดำดีกว่า เรียบร้อย <laughs> ฆ่าผ่านประตูเลย อ่ะตกใจไอ้อันอันนี้หลอนไปเองแล้วหลอนไปเองแล้ว อ่ะนายยามตกเลือดแล้ว เฮ้ยโดนด้วย มา เรียบร้อย มาไม่ยั้งกันนะไม่ยั้งมือนะ เรียบร้อย นี่ครับโอ้โห มุมนี้คือเซ็กซี่มาก นี่ อะไรนะยาม เข้าตู้ใช่ไหม ไม่ให้เข้า เรียบร้อย นี่เอาคัตเตอร์แยงคอเลย ยีคอเลย แทงคอดิ อะไรของกูเนี่ย เขามุดละเขามุดละ นี่เลย ตายแล้วเนี่ย เรียบร้อย จะโดดเหรอไม่ให้ ไม่ให้โดดไม่ให้โดดโทษทีโว้ย มาไล่ฆ่าซีบิงต่อ พอซีบิงตายแล้วเก็บน้ำยามต่อจะได้เก็บสี่ไปเลย
Okay.
น้ำยามเหรอ ไม่เอาอะโอเคโอ๊ย เรียบร้อยนี่ นี่เลย เรียบร้อย เขาบอกอยู่เล่นเกมอยู่บ้านก็ดีแล้วเนี่ย นี่แน่ เรียบร้อย ตาย อ่ะนี่นะครับก็เป็นผลของจากการคอมโบของ perk ทั้งสองนี่นะ เดี๋ยว ผมแถมให้เกมหนึ่งแล้วกัน ไหนๆผีก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนี้นะ โรงพยาบาลร้างตึกบี <coughs> มาพูดถึงชุดก่อนนี่ครับนี่ก็จะเป็นแบบ เป็นผิวสีแทนเลย สลัดคราบของนักศึกษาสุดน่ากลัวเป็นสาว ผิวแทนใส่ชุดว่ายน้ำสีชมพูสุดเซ็กซี่แล้วก็เจอกัน ยูริและหนึ่ง ไม่เป็นประตู ไอ้เหี้ยแทงอีกแล้วกู อันนี้ของรางวัลรอบสามสองเลยนะ เรียบร้อย เออเออแล้วก็ผมมีการเปลี่ยน perk กันนะเปลี่ยนเป็นเออ เปลี่ยนเป็นดูดพลังกายกับ Poltergeist โอเคเขาลงไปแล้ว นี่โล่ดำหรือเรียกว่า Poltergeist นั่นเอง นี่แน่ โดนแล้วหนึ่ง มุดไหม มุดแล้ว นี่แน่ แทบจะตีฟรีเลยตรงเนี้ย เรียบร้อยครับแตก นี่ วาร์ปต่อ ไม่รอหรอก เกมนี้คือพูดตามตรงเลยนะไม่รู้พูดไปยัง ในบรรดาเกมผีเกม สี่ วี หนึ่ง เนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ย ความจริงผมเล่นสามเกมนะความจริงผมเล่น สามเกมนะไอ้ Tom and Jerry Chase อะผมก็ ไม่ได้กลับไปแตะนานละ แตกนะครับสองไอ้เหี้ยบทจะบทจะง่ายก็ง่ายเกิน โอเค มาเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ มีคราบเลือดด้วย ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นเบลนะจริงๆ เขารับสายมามา วนให้ดูรอบหนึ่ง เฮ้ยจะออกเหรอเฮ้ยจะออกเอาอุ้ย เราจะกดทำไมเนี่ย ก็ในบรรดาเกมผีที่ผมเล่นมานะไอเกมซีวีที่เล่นมาเนี่ย Identity V Dead by Daylight แล้วก็ เออ แล้วก็เกมเนี้ย ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าคิดเหมือนกันก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะ เกมเนี้ย มันชนะยากสุดแล้วผีอะ แต่ไม่ใช่ว่า จะไม่ชนะเลยนะครับมันก็มีโอกาสชนะบ้างครับจริงๆมาดูด เรียบร้อยแตก นี่ครับพอเอาดูดซามิน่ามาบอกเลยว่า มันดีมาก แล้วก็กดโล่ไปแล้วกัน มาซาเราซานักใช่ไหมเราอะ นี่ไง มา มาไปไปไปปิดมาดิ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแตก มีมีคอมีรอยเลือดตรงคอด้วยชุดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปล่ายูริก่อนก็ได้เว้ยจริงๆ อ่ะเดินชนเลยแล้วกัน เดินชนไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงคือรูปเกมอะเราได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ตั้งสักแท่นแล้วก็ ตายไปโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ หายูริเลยแล้วกัน ฮันแน่จะตีฉันเหรอ อ่ะอ่ะย่อย่อย่อได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันท้ายเกมเดี๋ยวหายูริก่อน มาดิมาตีดิเนี่ย โคตรปั่น ไปเลยแล้วกันทะลุไปเลยแล้วกัน แฟดไหมโอเคถือน้ำอยู่ วาร์ปตาม เรียบร้อยหนึ่งแผล วน จะออกเหรอไม่ให้ออก โอ้โหโล่เต็มเต็ม จ่อไว้เอาเมาส์จ่อไว้ perk นี้ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ย จ่อไว้ เอาเมาส์จ่อไว้ เอาเมาส์จ่อไว้ นี่แน่ ไม่ให้ดื่มโว้ย ขอสักแผลนึงก่อนแล้วค่อยให้ดื่มป่ะ แล้ว stamina ห้าวินี่อย่างนาน เรียบร้อย perk แตก มาดิ ดูดไว้ นี่ ไม่มุดก็ตายอะตรงนั้นอะ ไป warp ไม่ใช่ warp ดิ fade วันนี้อะไรของกูเนี่ยวันนี้ เบลอชิบหาย นี่แน่ แล้วยามวิ่งประกบมาใช่ไหม แอบ แอบตู้ แอบตู้เหรอ อ้าว ไม่ซ่าเหรอเรา ตอนผมเฟดแม่งกดย่อย่อรัวๆอย่างห้าวอ่ะ อย่างห้าว มาเก็บยูริต่อเลยแล้วกัน หรือเมื่อกี้เขาอาจจะเน็ตหลุดหรืออาจจะโดนใครเรียกใช้ไปอะไรหรืออาจจะ เอ เอฟ เค ก็ได้ นี่ไง อ๋อเมื่อกี้บ่นเรื่องระบบเกมก็ นั่นแหละครับ มันชนะยากจริงๆ เพราะว่าเซอร์มันแบบมีเออ item และมีอะไรแบบเอื้อเยอะมากอ่ะ ขนาดที่ผีแบบผีมี ค่อนข้างน้อยนะจริงๆ อ่าเขาฮิวเลือดละโอเค ก็ รอดู Open Beta สองนะครับว่าเขาจะปรับอะไรยังไงบ้าง ปิดประตู ไม่ปิดงั้นก็โล่ตางั้นก็เฟดตามเลยแล้วกัน เรียบร้อยแตก ต่อให้ปิดประตูก็ไม่รอด เพราะมีพอสกายอยู่ เนี่ยเบลสายเนี่ยคือมันสุดแล้ว เรียบร้อย พัง จะชุบเหรอ ไม่ให้ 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 ดูด ดูด เอาเมาส์จ่อ เอาเมาส์จ่อไว้ แล้วก็นี่ อะไร ซ่านักใช่ไหมเราอะ เรียบร้อย แตกครับ โอเคครับ ก็ นี่ก็เป็นของรางวัลรอบ หกสิบสี่ ทีมนะครับ คลิปหน้าก็เป็น สามสิบสอง ทีม ก็คือยูริมินิเชียนเกิล โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย สวัสดีครับ